ดูเดือดดูเดือดอยู่เพย์ในเกม gongza ฮะ ตัวนี้มีดีที่กำแพงครับผม <laughs> สวัสดีครับชาวเดอะสเกมเมอร์ท่านผม gongza ครับวันนี้ทุกท่านอยู่กันในเกม Overwatch สองอีกแล้วนะครับวันนี้จะพูดถึงตัวละครตัวหนึ่งก็คือเหมยนั่นเองนะครับหลายคนบอกเฮ้ยเหมยเนี่ยเป็นตัวละครที่เอามาเน้นแช่เน้น freeze อะไรอย่างงี้ไม่ใช่หน้าที่ของนางจริงคืออะไรรู้ป่ะกำแพงกำแพงของนางเนี่ยสำคัญสุดเออเพราะอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมและก่อนที่จะรับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่าสามปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับโดย Termcodegame นะครับรับเติมเกม Overwatch สอง ด้วยนะครับโดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้งสองแบบนะครับแบบหนึ่งคือ ไอ ดี และ Password และแบบที่สองแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นครับโดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ มาครับผมเข้าเกมมาแล้วในสองเหมยครับทำไมต้นคลิปถึงพูดแบบนั้นว่าเป็นตัวใช้กำเอ่อใช้กำแพงกับคลิกขวาเป็นหลักนะครับอ่ะพูดถึงส่วนที่ nerf ไปก่อน ตอนนี้เหมยนะครับถูก nerf ในส่วนของ Deep Shield นะครับผลสูงสุดของการทำให้เชื่องช้าเมื่อเอฟเฟกต์นี้ใช้งานนะครับ ลดจาก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในส่วนของปืน ผลสูงสุดของการทำให้เชื่องช้าโดยการคลิกซ้ายลดลงจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าเพิ่ม damage ขึ้นมา จาก ห้าสิบห้า เป็น เจ็ดสิบ นะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญของเหมยนะครับคือผมบอกก่อนผมไม่ใช่ main เหมยนะครับที่มาทำตรงนี้คือแบบเออไม่ใช่ผมไม่ใช่ main เหมยแล้วตอนแรกผมก็เฮ้ยเหมยมันเป็นตัวละครเอามายิงคลิกขวาชิวๆแช่แข็งก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ตอนนี้ผมว่าคลิกขวาก็สำคัญแต่สิ่งสำคัญที่สุดผมว่ากำแพงครับกำแพงคือสิ่งที่ทำให้เราสามารถ เอ่อทำให้ศัตรูเนี่ยเสีย position ยืนกับทีมได้ดีมากๆนะครับซึ่งเรียกได้ว่าค่อนข้างดีเลยนะฮะ คือคลิกขวาต้องใช้อยู่แล้วล่ะอันนี้มันเป็นสิ่งที่ต้องยิงอยู่แล้ว นะครับไอไอความแม่นตรงเนี้ยถ้าแม่นได้ก็ดีนะครับ จังว่ะ แต่กำแพงเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากอะถ้าใช้ได้ ดีๆนะคุณจะสามารถแยกเอ่อแยกแท้งกับทีมได้เลยฮะ แรมเหรอ อ่าเรายิงมาก่อนเรายิงมาก่อน อ่ายิงมาก่อน นี่กันไปก่อนนะครับอืม โดนเป็นหนึ่งหัวสวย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  แล้วมันตายแล้วหนึ่งอย่างนี้ไม่น่ายากยากแหละฮิวไม่ทัน เออ เออ ปิดก่อนไม่เอาไม่เอา ได้แหละได้ได้เออสวย ตอนนี้เหมือนคลิกขวาผมค้างอะฮะกดอย่างเดียว มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้คุณเอาชีวิตรอดคือปกติตอนแรกถ้าถ้าใครได้ดูคลิปผมเล่นเหมยนะ คุณจะรู้คุณจะเห็นแล้วว่าผมแทบจะไม่เอา เอ่อโล่มาใช้เอ้ยกำแพงมาใช้นะผมจะเดินยิงอย่างเดียวเลยไม่สนใจโดดยิงโดดยิงแต่พอมาเล่นจริงอ่ะเออมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากจริงเนี่ยปิดไปเลย เออ แต่ถ้าศัตรูจะเล่นต่อก็ต้องแบบ เอาหาผู้เล่นน่าจะตายแล้วผมน่าตายแล้ว ถ้าจะเพื่อนจะดึงซึ่งมันไม่ทันไม่เป็นไรเพราะว่าเราเราเข้า point แล้วเราไม่ซีเรียสตรงนี้ คือแบบเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเนี่ยทำให้ศัตรูแบบจริงๆเขายิงช่วยช่วยได้อยู่ใช่ปะเราปิดเลยเพราะว่ากำแพงเหมยมันเป็นกำแพงที่ผมว่าค่อนข้าง
勤能补拙。
เลือดเยอะ นะ เรียกว่าเป็นเหมือนตัวแท้งที่มีโล่เอ้ยเป็นตัว damage ที่มีโล่ครับอืมเป็นโล่ที่เราสามารถวางเองได้ด้วยนะครับและใช้ง่ายด้วย แค่ว่าต้องรู้รู้การใช้ว่าต้องใช้ตรงไหนแค่นั้นเองฮะ เออ ไม่ไม่ต้องไปต้องไป อ่ะ ตายไหม เออ ผมน่าจะตายละเออ เมื่อกี้ได้แค่อันนาตัวเดียวว่ะ โอ้โอ้โอ้พันเบรกเลยเหรอโอ้ ต้องต้องตบไปได้ให้ได้ซึ่งมันยากอยู่ โอเคฝั่งนู้นเอาริปเปอร์ มาแล้วนี่ตอนที่ผมเห็น
The world's not going to save itself.
โอเคครับ มันขึ้นบนใช่ไหม เราขึ้นบนได้ไหมป๊าบ
We need to move the payload.
โอ้ เออเออ
Enemy over here.
อ้าวอะไรนี่ เพื่อน เออ โอ้ ไม่ตายด้วยดิ
Over there.
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน โอ้โอ้สโลก็ไม่ไหวแล้วครับสภาพนี้ โอเค ตอนนี้ลิงเราเจอริปเปอร์ยิงยับยับแล้วฮะเข้าไปนี่โดนยิงจุบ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 เลยทีเดียว
Are you okay, Snowball?
อ๋อฮิวก็ไม่ทันด้วยฮะดูจากการฮิวละดูจากสองตัวฮิวฮะ โอ้โอ้โอ้ แต่ต้องไปข้างล่างฮะน่าจะไปทางนี้ลำบากขึ้นข้างบนลำบาก อี พี activate ไปแล้ว กันไปก่อน Light protect light โอ้โห โอ้โหไม่ไหวข้างบนก็มีผมเห็นละเห็นละนานแล้วแต่ ขนาด ultimate แล้วเนี่ย มันทำอะไรไม่ได้เลยแทงแทงเราไม่ไหวแล้วตอนนี้เพราะว่าเจอในส่วนของ ของริปเปอร์ไงมันแก้ทางแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ละมันมันค่อน ข้างสู้ลำบากละ
Time for another experiment. My ultimate is charging.
Ultimate is charging แบบพ่นในคูลิซี่อ๋ออันแรกใช่ไหม มันคือคลิกซ้ายนะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คลิกซ้าย อ่ายิงไป ข้างหลังแน่ โอ้ my god จะพังแล้วเพื่อน เออ ได้อยู่ อ่า สวย โอเค บิสซาดมาละ ชิวๆชิวๆแต่กำแพงต้องใช้ดีๆนะ แต่ส่วนใหญ่ผมว่าเหมยน่าจะเหมาะกับ comp ที่แบบเดินใส่กันอ่ะ อ่า จะเหมาะกว่านะครับ คือถ้าแท้งโดดไปอย่างเงี้ยแล้วไปเอาแท้งหลังก็ก็ลำบากนิดนึง แต่ก็เนี่ย ปิดกำแพงได้เลย ถ้าศัตรูมา ไม่ว่าจะมาจากฝั่งไหน น่าจะไม่มาล่ะ เพราะว่าน่าจะไกลอยู่ฮะ เออ ยิงมา โอ้ ซาเลียเหรอ โซเจอร์ว่ะ ลงไปละ อุ้ย โอ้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 เกือบตาย เกือบตาย เอายัง ไม่พัง <laughs> ยิงไปนัดหนึ่งไม่พัง นี่คือลิงเรากลายเป็นคนดันดันรถอย่างนี้เหรอ โดดมาแล้ว เออ เมนมี
Ready to start a blizzard.
ไพมอนเบรกไปละ อี เอ็ม พี Activated น่าจะได้ละ น่าจะได้ละ น่าจะได้ โอ้โหเซเรียนด้วย โอ้โห โอเค โอเค สาม ultimate ได้อยู่ ได้อยู่
Push the payload.
สวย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  แล้วจะดึงขึ้นไปเพื่ออะไรครับ <laughs> เราต้องดัน payload นะเพื่อนนะ ไม่ใช่ขึ้นข้างบน โอเค เรามี ultimate อยู่ อืม โอเค
Enemy over here.
นัดเดียว
Over here.
ปิดก่อน ไม่ต้องยิงเพื่อน โอเค มีเมดละ
冻住，
ต้มจุ่มไปฮะ
不许走。
โอ้ สวยมาก แต่มาขึ้นข้างบนไปแล้ว เออ เออ โอเค ฮิวก่อน โอ้โห ไม่น่ารอดแล้วพี่ชาย เออ ขึ้นมาข้างบน โอ้โห รอดเฉย
I see an enemy.
อันนาอะไรครับ ได้อยู่ ตามมาเลย โอเคขอบคุณมากครับ
有本事就翻过去！
ปิดไปก่อน ของหนูก็จะเอาให้ได้นะ โอเค สี่สามสองหนึ่ง ปิดไปเลยครับมานั่นแหละ ultimate ไปเลยตรงนั้นนะเพื่อน
I'm feeling hot. Got them, Silver.
อานาไปไหนครับ ไม่ไม่ไม่ เรียบร้อย <laughs> มาเล่นตอนจบฮะอ่าโอเค มาแม่นตอนจบครับมาแม่นตอนจบก็โอเคนะก็โอเคถือว่า นะมันมันมันต้อง control การใช้กำแพงการอะไรต่างๆเยอะพอสมควรครับ อุ้ยวิสตันตอนไหนวะ ดูเลยครับทุกคน อ๋อน่าจะเป็นช็อตที่ อี เอ็ม พี ฮะอ่าแล้วก็มี Transcendence ด้วยครับ คือ save หมดแต่ก็โอเคนะถ้าถ้าใช้แล้วค่าได้หมดก็ถือว่าโอเคครับ very good very good อ่าฮะ ไปลุยกันต่อครับในส่วนของเหมยครับ อ้าวแทงคนเดิมด้วยนี่ โอเคครับไป แต่เขาอาจจะเป็น main ลิงก็ได้แต่ด่านนี้ผมว่าน่าจะน่าจะได้เล่นอยู่นะครับ เอสปารันซา โอเคครับเนี่ยผมผมพยายามแบบฝึกใช้กำแพงเยอะมากถ้าเล่นเหมยนะ เออซึ่งผมว่า main เหมยน่าจะใช้กันอยู่แล้วล่ะนะแต่ไม่ใช่ผมครับทุกคน นะแต่แบบสำหรับใครที่แบบอยากจะเล่นเหมยอะไรอย่างเงี้ยเออให้รู้ว่าตัวละครนี้กำแพงสำคัญมากนะครับ สำคัญพอกับการยิงอ่ะ เย้ยพี่ชาย โอเค ขึ้นบนไปเรื่องข้างบนกันเหรอ โอเคเราดันรถเนี่ยดันหุ่นดิดันหุ่นดิ อุ้ยอือ กีโดนหัวไปหนึ่งทีแต่ไม่เป็นไรเพื่อนได้อยู่เพื่อนได้อยู่ เนี่ยป่วนกันไปป่วนกันมาฮะ โอ้เจอ Reaper แล้ว วันนี้เพื่อนเราเจอ Reaper บ่อยนะอ่ารู้สึกว่า ลิงเราเจอ Reaper ทุกเกมเลยนะครับแม่ไม่เป็นไรครับ เขากดเมนตี้ป่ะรอบที่แล้วก็ตีนี้ป่ะผมไม่มั่นใจไม่ได้ดูชื่อแต่จำแต่จำชื่อลิงได้ครับเพราะว่า play the game ไปไปเราเน้นป่วนเราเน้นป่วนจริง ป่วนด้วยเสีย position ด้วยจริงๆด้วยความที่อ่ะบอกก่อนว่ามันเป็นมันเป็นแบบการเล่นในการแข่งขันนะครับคือปกติผมดูผมดูแข่งอะแต่ช่วงนี้เหมยไปแบบหยิบมาเล่นกันเยอะมากในการแข่งเนาะก็จะเป็นแบบ fight ที่แบบสามารถแบบตัดศัตรูได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมว่าเออมันเจ๋งดี นะครับผม
I see an enemy.
หืมพาดับเลยเหรอ พาดับเลยเหรอมาดิ <laughs> sniper เออ อ่า sniper อ่ามาโอเคครับ สวยมาก อ่าโอเคทั้งหมดก็เป็นหนึ่งตัวที่ ช่วย เหลือตัวเองได้ดีนะครับเพราะว่าเลือดเลือดเยอะเอ้ยมันสามารถฮิวตัวเองได้แล้วก็เลือดสองร้อยห้าสิบด้วยเลือดเยอะด้วย ถ้าเทียบกับพวกตัว damage นะ เพราะมันจะสองร้อยบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ต้องกะดีๆอ่ะในระดับหนึ่งต้องยิงแม่นๆในระดับหนึ่ง อืมฮะ อ่าอ่า
Enemy here!
ตายเดี๋ยวเพื่อนเออโอ เค
That's what you get for being so rude.
พี่ชาย
Took the robot. We have to get him back.
อ่าอ่า
Wow!
อ่าไม่เอาดิเพื่อน ว้าว อ้าว ตกใจเลยเมื่อกี้ตกใจเลย
Thank you.
ขอบคุณมากครับ ultimate เรามาละ ultimate เหมยก็ไม่เยอะนะ พันพันสี่เอง ถือว่าเก็บง่ายฮะ แต่ ultimate ก็ใช้ยากนะครับอืม ใช้ให้มันแบบเห็นมีประสิทธิภาพค่อนข้างยากนิดนึงแล้วยิ่งด่านกว้างๆอย่างนี้ด้วย อืม เอา ว่าจะวางกันครับเมื่อกี้ไม่เป็นไร โอ้วันนี้แล้วปล่อยแล้วเพื่อนปล่อยทุกอย่างแล้วอย่างเงี้ย ได้ได้ ฝั่งนู้นปล่อยหมดเลยปล่อยไปสองสอง ultimate ละ เราปล่อยเลยเพื่อนเรากลับก็ได้ ไฟหน้าดีกว่าไฟหน้าดีกว่าเท่าที่ดูนะ เพราะเราก็ดันไปไกลระดับหนึ่งแล้วครับฝั่งนู้นยังไม่ได้ดันเลยนะ
Group up with me.
งั้นเรากลับมากวนกันก่อนครับอืม เอ้ย โอ้
Thanks. Thank you.
โอเค ยิงไปก่อน อ้าวมีคนหลับ ต้มจุ่มไปเลยฮะ เออ โอเค เออโอ้ทุกทาง อย่างนี้ลำบากแล้วผมอะลำบากแล้ว โอ้ว่าจะกลับมาหามาแอบตรงนี้ก่อนแล้วฮิวเพื่อนมาฮิวไม่ทันนะครับ อืมแต่ยังไงคลิกขวาก็ สำคัญนะครับเหมยยังไงด้วยความที่มันไม่ใช่ตัวละครที่แบบจะไปคุกวงในได้ง่ายขนาดนั้นนะครับคลิกขวาก็ต้องสำคัญซึ่งผมก็อาจจะไม่แม่นมากนะทุกคนนะเอ่อฟุกว่างกับฟุกบ่อยนะครับอืมพอยิงโดนเพราะกระสุนมันถ้าเทียบกับตัว projectile ตัวอื่นผมว่าเป็นอีกกระสุนที่เล็งค่อนข้างยิงค่อนข้างยากเพราะมันจะมี delay ประมาณวินึงอ่ะ มันไม่ได้กดปุ๊บออกปั๊บไงมันจะมี delay แป๊บนึงนะครับก็ก็ยิงยากในระดับนึงแหละแล้วก็นะครับ เราต้องฝึก เอ่อ sniper ปะ ไม่น่าโผล่อะไม่น่าเล่นฝั่งนี้ โอเค อ่าปิดก่อนไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นโอเค <laughs> ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นโอเค เออ ได้แหละ อ้าวแล้วพี่ออกจากอ้าวออกจาก Immortality Field เฉยเลยเยี่ยม รายมาแล้วเหรอ ซึ่งด่านนี้ค่อนข้างยากนิดนึงนะจะที่แบบจะได้แบบได้อะ ultimate ได้แบบสวยๆเพราะว่าด่านมันค่อนข้างใหญ่เพราะว่าเหมยจะไปมีความสามารถเทพๆตอนด่านพวกนั้นนะ control อะไรพวกนั้นอะ พวกด่าน control เหมยจะค่อนข้างเก่งนะ ยิงไปฮะยิงไปก่อนฮะเราเน้นจำนวนฮะเราเน้นจำนวน ไปไม่ต้องยิงเพื่อนไม่ต้องยิง
Be careful.
ไปยิงไป เออยิงไปดิยิงไปดิยิงไปดิ โอเคครับ โว้ เมดมา โอ้
See an enemy.
โอเค อ้าวแล้วผมติดรอดไหมโอ้โหไม่รอดแล้ว <laughs> มันไปดันติดมันเดินห้องนี้เทน โดนไล่นะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เขายังดันไม่ถึง point แรกเลยเราดันไป point ครึ่งแล้วไปไปไป ผมเชื่อว่าคนเล่นเหมยในคลิกขวาต้องต้องกดค้างอยู่แล้วนะมีใครไม่กดค้างมั้งครับ โอ้ไฟสไตล์มันก็ไม่กดค้างก็ได้ฮะ แต่บางทีเรากดค้างไงขี้เกียจมากดรัวๆแล้วกดค้างไปเลย
My ultimate is ready.
Hammer down ไปแล้วแล้วเพื่อนล้มไปหนึ่งเกนจิรอดเปล่ามี Mortality Field อยู่ ต้มจุ่มไปเลยฮะอ่ะ เออโอ้โหแล้วแข่งคู่อย่างนี้โอ้โหเศร้าเลย Mortality Field มาอ่ะแล้วยูจินเลยดิ ได้แหละ Mortality Field หมดแล้วเมื่อกี้ใช้ไปหมดแล้วใช้ไปแล้วเพื่อนได้อยู่แล้วเออ
The world's not going to save itself.
เขาใช้ไปแล้ว อ่าเราใช้เพื่อให้มันใช้ Immortality Field Ultimate เราหมดแล้วฮะตอนนี้ แล้วเหลืออันนาคนเดียวเหรอ อันนาเจอแคสซิดี้ โดนระเบิดไม่น่ารอดแล้วฮะโอเค
We have to stop their push.
อ่า
有本事就
อ่ะไม่ต้องไม่ต้องถอยเพื่อนไม่ต้องถอยอ่านั่นแหละสโลนเพื่อนนั่นแหละสวยมาก โอเค เรายังดันหุ่นได้อยู่นะเรื่อยๆ
Over there.
เอ้ย
他们了。
นางนัสสวยมาก อาจจะไม่โดนหัวแต่ขอยิงโดนนี่ก็ happy แล้วฮะเออ เออสวยมากนั่นแหละฮะ ยิงโดนนี่ก็ไฟลุกแล้วนะ <laughs> ไม่ต้องยิงโดนหัวยิงโดนก็ไฟลุกแล้ว สวยมากครับ โว้ว เนี่ยแหละเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ สิ่งที่ดี ต้องถอยไหมเพื่อนต้องถอยไหมเพื่อนน่าต้องถอย เหมือนมีคนเลยเมื่อกี้ เออขึ้นไปเอ้าจะให้มันขึ้นไปใดๆข้างบน หรือเมื่อกี้ผมทำให้มันตายวะเมื่อกี้กะจะกันมาฝั่งนี้ น่าจะทายเพื่อนตายเมื่อกี้ถ้าใช้ไม่ดีจะเป็นแบบนี้นะทุกคนบอกให้ฟัง บอกให้ฟังนะครับผม เมื่อกี้ Immortality Field มีแหละแต่ว่าผมยกมันขึ้นข้างบนนะครับเพื่ออะไรตายใช่ไหม อ่า ก็เป็นดาบสองคมได้ฮะอ่าให้ดูไงคือเราเล่น quick play เล่น quick play อ่าเล่น quick play เราเราเราทำให้ดูได้อยู่แล้วนะครับชิวๆอยู่แล้ว เอายิงไปดิ อ่า hammer down ครับ เนี่ยฮะเนี่ยอย่างดีๆก็ทำได้เห็นไหม เออ เออเออ สวย ไปไหนล่ะเพื่อน เออยิงไป เออเออตายเถอะนะถ้าขนาดนี้รอดก็รู้ยังไงละ ยังอยู่นี่พี่ชาย เออ เออ สวยครับ
Ready to start a blizzard.
อืมอืม เมดเรามีอ่ะ สวยมากครับ ตายละ สวยมาก
Enemy here! 冻住，
อ่ะ
不许走！
ไม่ต้องไปเอารอดอีก อ่าเนี่ยตายแน่นอน อ่ายิงไป
Nice shot, me.
อ่ายิงไปตายสวยเรียบร้อย จี จี ครับอืมเรามีทั้งตัวอย่างที่ดีแล้วก็ไม่ดีให้ดูนะครับ <laughs> พลาดแล้วพลาดแล้วนะครับก็พลาดได้ก็พลาดกันได้นะ quick play นัวๆกันไปครับในส่วนของ เหมยครับอืมดูเดือดดูเดือดอยู่ play ด้วยเกม gongza ฮะตัวนี้มีดีที่กำแพงครับผม <laughs> นี่ช็อตนี้เลยฮะโอ้โหแล้วยิงสนุกเลยเนี่ยปาบหลบแบบปั้งเข้าไปปึ๊บเข้าไปเกือบหายเลือดหายโป๊ะโป๊ะโป๊ะฮะสวยครับสวัสดีครับด้วย เอฟ ซี ครับว่ะขอบคุณครับผม <laughs> โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันครับในส่วนของเหมยครับก็เป็นที่ผมบอกนะครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งนะแต่ว่า เราต้องบริหาร skill ให้ดี ใช้ดี ทีมชนะ ใช้ไม่ดี ทีมพินาศนะครับแบบเมื่อกี้ที่ผมไปยก Reaper นะน่าจะเป็นจังหวะที่ผมไปยก Reaper ขึ้นก็ทำให้แบบ ultimate มันไปโดนนะครับแต่ก็อืมไม่เป็นไร พลาดบ้างนะมันก็ต้องมีพลาดให้ดูแล้วก็ดีให้ดูอย่างเมื่อกี้นะตอน Hammer down ปุ๊บเราวางกำแพงปุ๊บไรฮาร์ดทำอะไรต่อไม่ได้เลยก็คือต้องอ้อมมาทำให้เสียจังหวะไปนานทำให้ stun ของทีมเนี่ยคือรอดเลยนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันครับก็ใครที่ดูก็ลองไปฝึกกันได้สำหรับเหมยนะเป็นตัวละครที่บอกว่าเก่งจริงเรื่องกำแพงนี่คือดีมากกำแพงคลิกขวาหลักๆ slow นี่ส่วนแถมแล้วกันนะครับผมโอเคประมาณนี้กันเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub แชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยหมดสวัสดีเอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ